ถ้าคุณไม่ใช่คนที่อยากรวยทางลัดโดยไม่ต้องทำงาน หรือชอบทำแต่สิ่งเดิมๆ และคาดหวังผลลัพธ์ใหม่ๆ แต่คุณเป็นคนที่มีความตั้งใจ และมองหาโอกาสที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองจริงๆ เรามีทางเลือกใหม่ที่จะช่วยให้เป้าหมายของคุณเป็นจริง Elite SSC เป็นทางเลือกใหม่ของการสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์ที่สะดวกและมั่นคง เพราะเราเน้นการสร้างธุรกิจให้ยั่งยืนในระยะยาว ระบบของ Elite SSC จะช่วยให้คุณเรียนรู้ระบบธุรกิจตั้งแต่ระดับพื้นฐานจนถึงระดับที่คุณสามารถนำไปต่อยอดทางธุรกิจด้วยตัวคุณเองได้ตัวระบบยังสนับสนุนการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคด้วยการใช้เทคโนโลยีออนไลน์หลายตัว ที่จะช่วยให้คุณสร้างฐานผู้บริโภคจากเครือข่ายออนไลน์ หรือทางอินเทอร์เน็ตได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ตัวระบบยังมีทีมสอนงานและให้คำปรึกษาในการพัฒนาศักยภาพของคุณให้กลายเป็นนักธุรกิจเต็มตัว ไม่ว่าคุณจะมีความรู้ทางด้านธุรกิจมาก่อนหรือไม่ก็ตาม คุณสามารถใช้ระบบ Elite SSC เพื่อสร้างโอกาสทางธุรกิจของคุณ Elite SSC ได้เลือกบริษัท Joy and Coin มาเป็น partner ทางธุรกิจ โดยบริษัท Joy and Coin เป็นธุรกิจ MLM ที่ถูกจัดตั้งอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และดำเนินธุรกิจ MLM ในประเทศไทยมามากกว่า 10 ปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2545 นอกจากนี้บริษัทยังได้รับการรับรองจากสคบ.อีกด้วย ตัวระบบยังช่วยให้คุณเข้าใจวิธีการสร้างธุรกิจแบบ Joy and Coin ที่ทำให้เกิดการสร้างเครือข่ายผู้บริโภค และเกิดธุรกิจอย่างแท้จริง โดยสินค้าในธุรกิจ Joy and Coin นั้นมีให้เลือกนับหมื่นรายการที่ครอบคลุมทุกหมวดหมู่ในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่สินค้าอุปโภคบริโภค อาหารเสริม สินค้าทางการเกษตร ผลิตภัณฑ์ความงาม และอื่นๆ อีกมากมาย เพื่อก่อให้เกิดการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคอย่างแท้จริงเพียงคุณเปิดใจเข้ามาเรียนรู้ระบบธุรกิจไปกับเรา พัฒนาศักยภาพของตัวคุณเอง พร้อมกับทีมงานของเรา และใช้ระบบของเราเพื่ออำนวยความสะดวกในการสร้างเครือข่ายผู้บริโภค จนกลายเป็นความสำเร็จทางธุรกิจการมีธุรกิจเป็นของตัวเอง จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนรู้ธุรกิจผ่านระบบ Elite SSC สามารถลงทะเบียนตามแบบฟอร์มที่ทางระบบ Elite SSC จัดไว้ได้ทันที